กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอะไรเอ่ยนะครับ Privates นะครับกับ part ที่สองนะครับ part ที่สองเราจะไปลุยไหนกันครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะไปลุยไหนกันนะจ๊ะ สำหรับ part ที่สอง จะไปเจออะไร นะครับ เราก็ต้องไปดูกันเลยนะฮะว่าจะไปเจออะไรแปลกๆอีกหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่า เย็ดตามอน
Hell yeah, baby!
เย็ดแค่นี้มัน
Hooah! Foxtrot is in the house.
ป่า ละเมาะ
Gonna blast me some alien shit.
โอ้ shit
Pickle, settle down. This is supposed to be a stealth opener. It doesn't need you lot murking around shouting your pants off.
ตอนนี้เราต้องมาสำรวจอะไรครับ
Yes, sir. Sorry, sir.
ที่ปากสำหรับด่านนี้ชื่อด่านว่า close to the bone นะครับหรือว่า
This is the captain. We're ten four on the L Z, moving to Checkpoint Alpha now.
แปลกัน ตรงๆก็คือใกล้มา แล้วนะครับ หรือถ้าแปลเป็นสำนวนถ้าเป็นสำนวนของฝรั่งนะครับ สามารถแปลได้ความว่า อะไรอะ close to the bone มึงจะพูดตรงมาแล้วนะ
Yeah, yeah, yeah. Thank you, Celestia.
อ่า เจอ
I'm sure it'll be pretty much a straight line from left to right.
Herpes เริ่ม อีกแล้วนะครับ แต่กูเกลียด background มาก เห็นแล้วนึกถึงมองเป้าตัวเองแล้วเห็นเลยอะ ตรงกลางมันอะไรวะยาวๆไอ้เฮียนี่มันต้องมีนัยยะสำคัญแน่ๆด่านนี้ โอ้ยมืดนะ เออสว่าง เชี่ยน้ำแม่งเหวอมาก <laughs> ไอ้ เหี้ยเป็ด
Smells quite musky here.
Welcome to the jungle กูรู้แล้วว่า jungle ไอ้เหี้ยสภาพนี้ แม่ง
It's not unpleasant.
ป่าละเมาะ เฮ้ยมันขนมันเยอะไปว่ะ มันต้องนัยยะสำคัญ ต้องรู้ให้ ได้ว่าที่นี่คือที่ไหน
How do I throw grenades?
กูปาระเบิดได้ไหม
We don't have any grenades.
ปาระเบิดไอ้เหี้ยเละสิครับ
Oh. Oh, that's a shame.
ลูกน้องแม่งถามปาระเบิดได้ไหม <laughs> ปาไปเละดิ <laughs>
Shh, I think I hear a witch. Turn your flashlights off.
เออ ไอ้เหี้ยกวนตีน
Oh, right.
เขาบอกว่า
Sorry.
เดินไปนิดจะเจอ witch แล้วนะครับ
What exactly are we looking for anyway, sir?
witch ตัวใน Left four Dead นะครับ ปิดไฟด้วย witch พ่ออยู่ใน
Rumour is,
ขน
this guy's called Pubic Lice.
Pubic, sir?
Pubic
Wait a minute. Are we, are we on some man's sweaty balls?
ฮะ เดี๋ยว ก่อนนะ สวิต บอ
That's right, sailor.
เยโด
Oh, you.
Listen, these lice are scuttly little bug-like buggers that live in your fuzz.
เยโด เยโด
Normally quite tiny, but they get tough pretty messy.
ผมรู้แล้วครับว่า เราอยู่ที่ไหน
So keep your eyes peeled.
ตอนนี้เราอยู่ ที่
They could be
สวีทบอลนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ลูกน้องเราพูดไปหรือก็คือไข่หวาน สรุปก็คือเราอยู่บนอัณฑะของผู้ชายนะครับ เย็ดแค่ กูอยู่บนไข่ มึงไม่มีที่จะลุยแล้วใช่ไหม พระเจ้า อยู่บนเขา ไอ้เหี้ยไม่น่าขนแม่งเยอะ โอ้โห หันไปมองของตัวเอง เออ ไข่มีโคมไฟด้วย ไปสร้างอะไรตรงนี้วะ กูรู้แล้วไอ้ตรงกลางมันคืออะไร ถ้าตรงนี้ไข่เฮ้ยเสียงอะไรวะไอ้เหี้ยตรงกลางก็ต้องคือ ไอ้เหี้ยดิวโดเดี๋ยววะ
Oh, lice.
ไอ้สัส เฮ้ย ตัวอะไรวะ
Pubic lice.
เอาละครับมาสู่ ช่วง
Oh, hey, awesome.
สาระมีอยู่จริงนะครับ กับ
You can catch pubic lice from people.
Pubic Lice นะครับ Pubic Lice สำหรับ Pubic Lice นั่นก็คือ
Loads of insects setting up a little insect dome right there in your downstairs sections.
แมลงปรสิตนั่นนะครับหรือว่า เรียกง่ายๆคือ เหา นะครับถ้าบนหัวเรามีเหา เราถ้าตรงอวัยวะเพศหรือตรง
Itchy,
จุดซ่อนเร้น เรามันจะคืออะไรครับมัน
they bite,
คือ Pubic Lice นะครับ
and they leave droppings near your genitals.
หรือว่า ปรสิตนะ ครับสำหรับแมลงไรนั้นจะมีแขนมีขาที่
Just to confirm, that's insect poo right up near your pits.
ดำรงชีวิตอยู่ ใน ร่องขนของเรานะฮะมันจะ
Fortunately,
กินเลือดเหยื่อเป็นอาหาร
you can kill them off with a course of insecticide,
กินเลือด มนุษย์วันละหลายๆครั้งนะ
which is part of the cocktail in the blue bit of your blaster.
ครับ บางครั้งถ้าเกิดว่าเรายืนๆอยู่แล้วเราคันหำอย่างเงี้ยครับเราแบบยืนเกายืนเกาไม่ได้ไม่สนใจอะไรคือ สามารถสามารถบอกได้ว่าไข่คุณอาจจะสกปรกนะฮะให้ไปล้างไข่โดยด่วนนะครับไม่งั้นไข่อาจจะเน่าได้นะครับอาจจะไม่ได้สืบพันธุ์อีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นครับก็ควรจะรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับไม่งั้นแมลงปรสิตพวกนี้จะมาเกาะกินคุณเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณคันหำคันหอยอะไรเนี่ย คุณก็รู้เลยนะครับว่า คุณอาจจะมีแมลงปรสิตหรือว่า Pubic Lice นั้นอยู่ก็เป็นได้นะครับขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสพ่องเนี่ยเชิญน้ำเพี้ยเลย อุ้ยอุ้ยติดปืน อุ้ย อุ้ยเยอะมากอ่ะ เฮ้ยมึงไม่ได้ล้างไข่ไงวะ
Tango down!
เช็ดโด
Pubic.
เยอะมาก เฮ้ยเยอะเยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว เฮ้ยอุ้ย
Side, beastie!
ไอ้นี่แม่งต้องแบบ ทิ้งไข่เป็นเดือนแน่ๆเลยวะ แม่งไม่ล้าง ไข่ไม่อาบน้ำ
Captain, come in. This is H Q.
เฮดคิวติดต่อมาแล้ว
We're reading multiple targets moving in on your position.
ครับ ฐาน บัญชาการ
Damn it. Celestia, how many?
Uh,
เอ่อฐานบัญชาการบอกว่า
eight,
พบศัตรูกี่
twelve,
ตัวแปด
no wait,
สิบสองยี่สิบ
twenty,
สามเก้า สี่สี่
thirty-nine, forty-four. Jack, the little counter thing, it doesn't go up that high.
เออสรุปมึง เจอกี่ตัวครับ
It's lots. You should probably get out of there while you still can.
โอ้โหนี่ คลิปก่อนไปล้างหอยมาคลิปนี้มา
Hell to that.
ล้างไข่โอ้โหเย็ดโด
Here they come. Foxtrot, switch to blue.
ยิ่งเห็น ตรงกลางชัดแม่งยิ่งแบบเพี้ยว
Blue, blue, blue.
หัวหน้าบอกนะครับว่าให้เปลี่ยนเปลี่ยนปืนเป็นสีฟ้านะครับซึ่งสีฟ้าจะจัดการโอ้ยเฮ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 ้ย
Uh, which colour's blue?
เฮ้ยเยอะเยอะไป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 แล้ว
Ah, get off!
เยอะเยอะไปเยอะไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องลูกน้อง
Next crime!
อย่าเพิ่งร้องทนไว้ทนไว้เยอะไปเยอะไปเยอะไปแล้วครับเยอะไปแล้วครับ เยอะไปแล้วครับ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว
Help!
โอ้ย เฮียนี่
Tango down!
มึงไม่ล้างไข่เป็นปีไงวะ เย็ดโด แชมพูแชมพูขัดเข้าไปไข่อะ ดูแลสุขภาพอัณฑะของคุณบ้าง ไม่งั้นอัณฑะของคุณอาจจะมีแมลงแบบนี้ซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับ
All right, good work, lads.
ซ่อนเยอะไปแล้วเย็ดแค่ รีบหนีเถอะ
There's got to be a nest round here somewhere. Let's take it out.
ต่อไปเจออะไรอีก
And let's hurry it up.
โอ้โหทั้ง ทั้งแมลงทั้งเลิม
We need out of here pronto.
มึงนี่เป็นได้แบบสารพัดโรคมาก เช็ดโด แมลงมีปรสิตไม่พอมีเลิมอีกนะครับ ก็แมลงพวกนี้ก็จะคล้ายๆเหาบนหัวนะฮะแต่นี่ เป็น
Oh no, it's lice.
เขาเรียกว่าเหาในหำเอ้ยนะครับของผู้หญิงก็เป็นนะฮะก็ดูแลรักษาสุขภาพ
Ooh.
สุขโอ้ยสุขภาพเต็มหน้ากูเลยสุขภาพให้ดีด้วยนะครับผมด้วยความปรารถ นาดีจาก
H Q, prepare an evac.
กรมสาธารณสุข จากเอเดียนทีวีการเดียนทีวีนะห้วยไม่ใช่นะครับอุ้ยเฮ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 ้ยเยอะไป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 แล้วเยอะไปแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งเยอะเฮ้ยมันเกาะตรงนี้วะเกาะหรือตายวะเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะไปเยอะเยอะไปเยอะไปไม่ต้องร้องเฮลดิกูช่วยอยู่เนี่ยกูช่วย
We're going in hot.
Tango down.
อยู่เนี่ย มึงก็ยิงมันมั่งสิวะยิงไงนั่นนั่นไงมามาเยอะด้วยมาเยอะด้วยเพนเธอจ้าเพนเธอจ้าแม้มันจะตายง่ายนะครับแต่ว่ามึงเยอะเกินไปแล้วนะครับมึงล้างไข่บ้างนะมึงไม่ล้างไข่เนี่ยจะไปตัดไข่มึงไข่ใครวะไอไอดิวโดไม่ก็ตั้งโดสัตว์เคารพธงชาติอยู่วะนี่มึงดูหนัง เอ วี แล้วกูต้องมาทำความสะอาดให้มึงใช่ไหมอ๋อรู้แล้วสำหรับผู้ชายคนนี้ครับกำลังดูหนัง เอ วี อยู่ครับก็เราก็ต้องมาทำความสะอาดไข่นะฮะเนื่องจากว่าเล่นว่าวแล้วไม่ยอมล้างทุยไม่ใช่อู้เยอะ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 เฮ้ยมึงโหไข่มึงเน่ามากอ่ะ
Here we go. This looks like the nest. Look for eggs.
แถวบ้านกูเรียกไข่เน่าวะ
We need to find them all and take them all out. Lock and load.
Oh my God.
เอาละโอ้ยเจอไข่แล้วครับ
Coming!
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือ
Careful, they're protective over the eggs.
ไข่ตัวเมื่อกี้นะฮะเราต้องทำลายมัน ให้ได้นะครับทั้งไข่ทั้งเลิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไข่ไม่พอไข่ไม่พอมาปกป้องไข่เหรอวะ
Take them out. Ah!
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็นไรอย่าพึ่งเป็นไรอย่าพึ่งเป็นไรเยอะไปแล้วเอาลูกน้องหมวกหลุดตายหาแล้วครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกน้องมึงยิงไอ้นั่นไม่ดีวะเฮ้ยยิงมันโดนดิวะเฮ้ย
Last, got a little copper that tucked away.
Help! Shoot it!
ชิบหายแล้วกูว่าเหี้ยคลิปนี้จะเฟลไหมเนี่ย เฮ้ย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 โอ้เย็ดแค่โอ้โห
Oh no,
กูทำความสะอาดมึงมึงชักว่าวด้วย มึงจะชักว่าวทำไมโอ้โหอสุจิ โอ้โห เทเทพตกมาจากยอด ไอ้ตรงหน้ากูก็เป็นไอ้นั่น อสุจิตกมามึงชักว่าวเหลือไข่โอ้โหพระเจ้า ลูกน้องเหลือคนเดียว
Oh no, I'm dead.
เฮ้ยตาย เย็ดโด้ เฮ้ยเริ่มไหม
Careful, they're protective over the egg.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นไรอย่าเพิ่งเป็นไรเฮ้ย
Take them out.
ใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยเฟลลูกน้องมึงตอดเยอะมาก มึงตอดตอดไวไปแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาน้อยสิวะมึงยิงกันให้โดนสิวะเฮ้ย มันมายิงกันว่าวกันวะ
Ah, ow!
เฮ้ยเฮ้ยไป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 โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ด่ามันยากยังวะ แตกแตกโอ้ย เห็บกระโดด นี่ไข่มึงลกล้างเหี้ยไข่เน่ามาก กูยอมรับจริงๆ
Jack,
ชักว่าวอีกแล้วทำไมต้องชักว่าวด้วยไม่เข้าใจเลย
I've just
กูทำความสะอาดให้มึงมึงมาทำให้พวกกูลำบากอีก ทำความสะอาดให้ไม่พอเสือกชักว่าวอีก นั่นไงนั่นโอ้ย
Ah! Oh,
เอ้ยหมด เลย
protected and unsafe. Now my little bomber mat's not covering me.
เฮ้ย หมดยังหมดยังน้ำอสุจิเยอะนะ ตรงนั้นมึงยิงอะไรกันวะมึงยิงไม่โดนเนี่ย เฮ้ยเย้เอ้ย โอ้โห อสุจิเยอะมาก ชักว่าวทำไมครับ จบจบ จบจบ จบ Mission complete
Not too shabby, Privates. Good work. Let's get out of here.
เอาละครับเราก็จัดการ
You lot might be easily replaceable, but you're not that expendable.
ทำความสะอาดไข่ของหนุ่มที่ ชักว่าวขณะที่พวกเรากำลังปฏิบัติ ภารกิจได้เรียบร้อย
H Q, this is the captain.
ไอ้ เหี้ย
The nest is clear.
ปฏิบัติ
This kid should be itch free for the time being.
ล้างไข่ ให้คนชักว่าว ไอสัตว์
Send in the chopper.
ปวดหัวเลย
Copy that, Captain.
เย็ดโด
Congratulations. Why, you're the finest space marine in the...
ทำพวกกูตายไปรอบหนึ่งด้วย
I don't know what we'd do without you and your crappy ragbag of incompetent losers.
ทีหลังให้ กูทำเสร็จก่อนมึงจะชักก็ชักนะจ๊ะ
Way!
สำหรับตอนที่สองนะครับสำหรับท่านชายนะครับ ก็อยากให้ดูไว้ว่า กระโปรงของท่านเนี่ย มันก็ ในเมื่อมันเป็นจุดซ่อนเร้นเนี่ยมันก็สกปรกนะครับ ทำความสะอาดทุกครั้งนะฮะ ระวังจะมีอะไรมาเยือนนะครับ ถ้าทุกท่านคันไข่เนี่ยให้ไปล้างซะนะครับ อาจจะมีปรสิตที่แบบมากินเลือดดูดดูดไข่ท่านอยู่ก็เป็นได้นะครับ ขอเชิญคุณริวครับ เชิญพี่อะไรไปแล้ว สวัสดีครับ เจอกันใหม่ งวดหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย